สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องหวยวันอาทิตย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีมีจุดสังเกตมาเล่าฟังอีกจุดหนึ่ง ที่อยู่ตรงหน้าคือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนปีหกหนึ่งนะครับ จนถึงล่าสุดวันที่สองพฤษภาคมปีหกสี่นะครับ ตามนี้เนาะงวดที่แล้วนี่แหละ <laughs> นะครับงวดที่แล้วนี่เองห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองนะครับรางวัลที่หนึ่งเนาะเลขท้ายสองตัวหนึ่งแปดนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นการนำข้อมูลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังมาพูดมาคุยนะครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆในสิ่งที่ผมเห็นนะครับอยากแบ่งปันว่างั้นเถอะนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหนนะครับ สิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงการนำเรื่องราวเก่าๆนะครับ นำข้อมูลเก่าที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเป็นจุดสังเกตเฉยๆนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผลหวยผลสลากที่จะออก ในงวดที่ถึงนี้หรือเปล่านะครับเนาะมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่มันจะเป็นไปตามนั้นเพราะว่ามันมีสถิตินะครับและก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ตรงกับ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับมีโอกาสทั้งถูกและผิดนะครับผม ผมจะไล่จากตรงนี้ไปนะครับ อืม ไล่จากงวดวันที่นี่ผมจะไล่ไปอย่างนี้อย่างนี้นะนะครับมันจะได้เห็นชัดๆดูหลักหน่วยเอ่อดูหลักหมื่น กับหลักแสนนะครับสามแปด มาดูผลงวดถัดมานะครับงวดล่าสุดเนี่ย มีแปดเด่นนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นง่ายๆคือหลักหมื่นกับหลักแสนเป็นตัวตั้งนะครับ เพื่อทำนายในงวดถัดไปนะครับห้าศูนย์ นะครับเลขห้าติดเด่นทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับ เก้าสี่นะครับ มาดูผลโอ้สี่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แปดเจ็ด มาดูผลแปดหนึ่งหนึ่งกับแปดแปดนี่แปดทั้งบนทั้งล่าง เจ็ดแปด มาดูผล เก้าสามแปดกับเก้าแปดนะครับ แปดบนแปดล่างครับ สี่ห้าครับ มาดูผล สี่ศูนย์สามกับเก้าสี่ สี่บนสี่ล่าง มันจะเริ่มใช้วิธีการนี้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับพอขึ้นไปเนี่ยมันก็มีสลับมีเด่นบ้างไม่เด่นบ้างนะครับเนาะ ผมจึงอย่างงวดนี้เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้า ไม่มีสักตัวนะครับหนึ่งเจ็ดก็มีแค่เจ็ดนะงวดนี้ไม่มีเจ็ดสามงวดนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นวิธีการนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ วันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่งธันวาคม หกสองนะครับ ใช้ได้มาถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ซึ่ง ซึ่งก็ทำนายผล งวดวันที่สอง นะครับวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็โอเคอยู่นะ เด่นล่างนะครับนะนี่สามแปด เด่นล่างเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวคาดการณ์ที่จะเด่นในงวด ในงวดวันที่ สิบหกนะครับ
นายก ประหลาดค่ะที่บอก
ห้ากับศูนย์นะ สิบหกทับ ห้าทับหกสี่ นะครับสิบหกทับห้าทับหกสี่ คาดการณ์ว่าจะติดเด่นในงวดวันที่สิบหกทับห้าทับหกสี่นะครับ คือห้ากับศูนย์ อย่างที่บอกไว้นะครับ วิธีการเนี้ยนะครับสูตรนี้มันไม่มันไม่ได้เดินดีตลอดเนาะมันเพิ่งเริ่มเดินตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ธันวาหกสองนะครับมาถึงนี่แหละผลมาถึงนี่เลยห้าวันที่สองอ่ะพฤษภาหกสี่นะครับห้ากับศูนย์นะ มาดูกันว่าวันที่สิบหกนะครับ จะมีเลขห้าหรือเลขศูนย์หรือไม่หรือจะมาทั้งสองตัวไหม แต่ที่สำรวจขึ้นไปเนาะ จะติดเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยนะครับนี่ห้านี่ก็ห้าบนห้าล่างสี่ก็สี่บนสี่ล่างแปดก็แปดบนแปดล่างเลยนะ อันนี้ก็แปดเช่นกันครับ แปดบนแปดล่าง อันนี้ก็สี่ สี่บนสี่ล่าง คือมีตัว ตั้งต้นมีตัวคาดการณ์คาดการณ์ว่าจะเด่นแค่สองตัวนะครับ นะ มีเด่นแน่นอนหนึ่งตัวจากวิธีการนี้นะครับ นะจากวิธีการนี้ก็มาดูกันโอเค ก็สรุปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตามวิธีการนี้ก็คือห้ากับศูนย์ ผม ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเด่นแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัว นะครับ เพราะว่าตามวิธีการมันเด่นนะครับนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ